ทั้งสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขัน Thaitae Super league ประจำปี สองพันสิบหก เป็นการแข่งขันในศึกดิวิชั่นสามและเป็นการแข่งขันในเลกสองครับชัยมงคลครับในชุดสีแดงโปรตุเกสพบกับทางด้านเมทศูนย์ศูนย์เจ็ดครับในชุดสีน้ำเงินเมทศูนย์ศูนย์เจ็ดเข้ามาแทนการถอนทีมออกไปของอาชยธรที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวว่าถ้ายังทำทีมบอลต่อเมียจะเลิก เลยถอนทีมไปนะจากที่สองนัดที่แล้วครับแพ้จากฝูโดซุปตาไปสี่ประตูต่อห้าครับเมทศูนย์ศูนย์เจ็ดครับขณะนี้อยู่ที่สามของตารางแข่งไปสิบนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับมีสิบเก้าคะแนนครับชัยมงคลนะอันดับที่เจ็ดครับแข่งสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าครับมีสิบเอ็ดนัดนี้ถ้าชัยมงคลชนะจะมีสิบสี่ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ห้าครับ ขอลูกบอลด้วยฮะ อ่าเมทสุดท้ายเจ้าทองเสาตูนะฮะในส่วนของกองหน้าจะคงเป็นเจ้าเก่าฮะ คาริมเบนเซม่าฮะ ที่ด้านชัยมงคลนะวันนี้เจ้าส่วนครับเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์คู่วันนี้นี่เป็นเจ้าเป็ดครับยืนกับเจ้าอุ้ม แดนกลางเป็นเจ้าบอย หน้าเป้าเป็นเจ้าโจ้นะมีเจ้าบอมนะทำเกมแดนกลางร่วมกันกับเจ้าบอย ส่วนตัวผู้เล่นตัวหลักยังหายไปเยอะครับ ในส่วนของ ทางด้านเจ้าเอกนะฮะ จริงมีในเซ็ตของพวก ไทยรัฐนะเจ้าแม็กเจ้าแม็กดำนี่สามสี่ตัวฮะ พร้อมใจกันไม่มา ทีเมทนี่วันนี้ฟูลทีมฮะ ออกขวามาไม่ดี หาเจ้านี้ครับ เล่นเร็วอุ้มยิงติดล็อกครับเมท ไม่ผ่านนะตรงนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวที่อุ้มตัด คืนไปที่เสาตูนะส่วนยกจังหวะเดียวไปที่โจ้ ออกบอลคืนนะแม่ ผลสมาคมพิษกลับมา ในสิทธิ์ลองเลี้ยงหนี มาที่โจ้ทีหนึ่งตรงนี้เข้าในมาบอลเลยบอยมาอุ้มแล้วชิงบอมบอมดึงกลับดึงทีคืนมาบอย ตั้งใหม่โจ้ตัดเข้าในต่อยอีกแล้วแม่นี่ฮะ ถือว่าเป็นเป้าทุกนัดนะสำหรับทางด้านเจ้าโจ้ อีกฉันแหละแม่ตรงนี้เจ้าตองปัดปลายมือครับลูกเตะมุม ขอบคุณจันท็อปด้วยนะวันนี้จะอยู่เป่ากับเราห้าคู่ยาวๆนะไม่พักนะฮะฟิตจริงๆอาจารย์คนนี้ ยิงโอ้โหนะเรายิงสุดๆนะ ขอบคุณด้วยนะวันนี้ที่เบนนี้ตัดสินใจไม่ไปเที่ยวกับแฟนแล้วนะจะอยู่เป่าบอลให้เราด้วยนะ ออกไป ถือหลังมา เข้ามาที่บอย ออกขวาไหมฮะเป็น เปิดเข้าในแม่เจ้าโจ้ตัวรอดแต่ข้างในสวยลูกนี้แม่ยังไงเข้าปั๊มอุ้มยังได้อยู่ คือหลังฮะเป็ด เป็ดยึดแทงเข้าในอะทำได้ดีฮะออกมาที่อุ้ม แทงขึ้นหน้ามา บอกตัดเข้าใน ตรงนี้จะได้ที่โจ โจคือออกซ้ายมาบอยเข้าในแล้วยิงโค้งๆอ่ะเจ้าตองอ่ะรับอยู่แล้วคว้างยาวคาริมเบน คาริมเบนไปแย่งอ่ะไม่ถึงนะ ทุ่มเข้ามา สวนแล้วเบน คาริมเบนออกขวาย้อนหลังเพื่อนนิดนึง ถือหลังฮะเปิดเข้าในมาไม่ดีบอย ออกบอม ดึงทางซ้ายเติมขึ้นมาจังหวะนี้แม่เจ้าตองยังผวารับนะ วางยาวเบนเซม่ามง ขึ้นมาดักไว้บอย มาที่บอมมากันทีบอมหนีนิดนึงถือมาตั้งกันใหม่ฮะ ออกขวาไปที่บอย บอยยังไงฮะไหลขึ้นมาทางขวาแล้วเปิดเข้ามาไม่ถึงเจ้าโจ้ครับตอนนี้ ผ่านไปสิบนาทียังศูนย์ต่อศูนย์นะ ผ่านไปห้าทีนะฮะ ดีดออกขวามาลูกนี้ ปีกได้ไหมเอาละเบนเซม่ามาฮะ คาริมเบนคาริมเบนแน่จับลั่นนะ เฉาะหนีแม็ก ตัดได้ดี โอ้โหหนีสวย เบน ยิงเลยเรียบร้อยเลยครับนี่ครับเบนเซม่าอีกแล้วครับ ง่ายๆเลยนะหนึ่งศูนย์นะเบนเซม่าของเราครับ โอ้โห เออเอาละ ขึ้นนำมาเบนเซม่า ถือมาตั้งกันใหม่ที่เจ้าอุ้ม Mate ศูนย์เจ็ดตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่น่าสนใจ นะระยะหลังนี่ทำทีมขึ้นมานี่ ส่งอยู่หลายรายการนะฮะ แล้วมักจะทำผลงานได้ดีในหลายๆทัวร์นาเมนต์ด้วย
Do you know
รอรอ
Really super.
อ่าตอนนี้ ยังคงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะตอนนี้
ไม่มีไม่ได้ยาเลย ตั้งดีวันนี้เตะกับใคร ตั้งดี
ทางหินมั้งไม่แน่
ใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจ ไม่เห็นอยู่ว่าร่างดีเตะ คู่สองอะไรกันแหละ ทางหินทางหิน คู่สองอะไรกันแหละ
สามสองเจบอยเอมิตี้
ดีคู่
โยนมาง่ายๆฮะ คู่ต่อไปเตรียมพร้อมนะสนามที่สองนะเพย์บอยอาร์มิตี้นะฮะ มาถึงแล้วก็ทยอยตามเพื่อนได้เลยนะฮะ เพื่อที่จะทำการแข่งขันต่อเนื่องเลยนะ ยังคงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะสำหรับทางด้านเมทศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ อ่าขึ้นมาอุ้ม
เจออะไรพี่ตอง เจออะไร
ไอ้นี่ใช้โฟนไหม
ฮะ
ใช้โฟนไหม เสียบอยู่ไหมเหรอ
ขาดได้ใช่ไหม ฮะ
จบอะไรจบจบ
ใครผู้จัดการทีมเมด
นี่
เหรอ
สาย
ฮะ
สายเพชร
ใช่ป่ะใช่พี่คนเนี้ย
ก็เปลี่ยน
เนี่ยผมอยาก ผมอยากมี moment แบบเนี้ย แบบเมดอย่างเงี้ยมากันเยอะ
ไม่หรอกเขาเป็นพวกบอลอยู่แล้วไง
นะ อะไรนะ
เขากองเชียร์เขาไง
แล้วเราอ่ะ
ไม่เหี้ยเลย
สร้างดีเอ่ยไลบรารีเอ่ยแม่งมาจะมากันได้ไหม ตามเหนื่อยแทบตาย
หนึ่งหนึ่งนะฮะห้าทีฮะชัยมงคลตีเสมอ ตอนนี้ส่งจุกโซเลสลงมาแล้วฮะ เปิดเลี่ยงไม่ดี ขึ้นมา วางฮะระวังฮะเข้ากลาง เอาดีลูกนี้จุกตรวจรับได้ฮะ และตรวจคว้างมา ตรงนี้ออกข้าง อุ้ม อุ้มคืนบอล ยกย้อยย้อยบอลใส่ใส่ ส่งไว้ฮะ ลูกนี้เข้าซ้ายยิงย้อยย้อยไม่เข้า อ่านี่ออกข้างเลยฮะ แต่ปั๊มจังหวะนี้ครับโอ้โห ดูฟรีคิกกันจังหวะนี้ เจ้าบอยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยิงติดบล็อกอย่างที่อุ้มคือมาที่บอย หนีสวยบอยเปิดมาอ้าว ดูการปอกก้นครับปอกข้างฮะ ขึ้นมาทางซ้ายฮะเมด เมดเปิดเบนเซมาอีกแล้วมา ทำขาดเลยฮะ
รู้มาไหมเนี่ย ไม่ได้คุยกันเลยไงวะ
ไม่คุย
อุ้มแทงมา เสียบอลให้เบนจ่ายหมายเลขสิบโดนเป็ดจิ้มขึ้นมาจังหวะนี้เนี่ยไม่ฟาวล์ครับขึ้นมาจังหวะนี้ ดึงกลับมาบอย ออกไป
เล่นกันดีกว่าเมดไม่ค่อยโวยวายไม่ค่อยอะไรเลย โดนเตะก็เล่นแบบไม่ล้มเลย
อ่านะฮะโอ้โหไปฮะเบนเซม่าเหมาสองลูกครับ
เย็นเคถ่าย
ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งฮะ
แม่งถ่ายไม่ทันเลยยิงเร็วกัน
เดี๋ยวมันหมดก๊อกแล้วสร้างทีมได้ไม่ได้แล้วหมดแรง
ยิงสวยนะตรงนี้
ยังได้ครับบอย เป็ดไปที่โจ้นะลงมารับต่ำนะ ข้ามมาที่บอยอีกทีหนึ่ง ด้านในฮะไม่มีบอมโดนสกิด เมดมาฮะต่อเนื่องแล้วบุกน่ากลัวนะเกมบุกของเมดศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็ดมาจับออกไป แหวกมาโจโดนเกี่ยวครับโอ้โห เหลืองเลยฮะเนี่ยฮะหมายเลขสามไม่มีครั้งแรกครั้งสองนะตัดเกมแบบนี้ สายเกมครึ่งแรกฮะสองหนึ่งนะ
ไอ้ตาตนุต่อไปอ่ะตาตนุ
เตะวันไหน
ตาตนุไม่เหรอต่อไปอ่ะ
ไม่ใช่
หยอดนะลูกนี้โมงเช็ด
ต่อไปเราตะหนู
บอลเล่
ได้ได้ตีบอกเจ็ดตอน
เบนเซม่าติ้มไปต่อ ถือมาสกินเบนเซม่ามาโดนเตะหลังหลังแน่ฟาว เอาละ เล่นลูกตูด แหมยิงเป็นทิมเรียบร้อยครับแฮตทริกครับแม่ คาริมเบนเซม่าครับแฮตทริกครับ สามลูกติดต่อกันนะออกนำสามหนึ่งไง
เฉยเหี้ยมาหา
จังหวะนี้ ฟอร์มฮอตจริงนะเจ้าเบนนะ แต่ที่โก็อุ่นใจฮะ ยิงมาจังหวะนี้ เดี๋ยวก็ไปใช้ให้หมดนะ skill นะเดี๋ยวแมตช์สร้างดีก็จะไม่เหลือ skill ให้ใช้แล้วนะ เจ้าตองก็จะสบายใจได้ฮะมาอย่างวะ
เอ้ย
แน่นอนนะฮะหมดเลยนะฮะ สองบอกว่า ทุกๆแมตช์นะก่อนสร้างดีจะเตะมักจะต้องมีแมตช์ที่ไอ้พวกอย่างเงี้ยต้องไปเตะก่อนแล้วก็ใช้หมด
เล่นดีเหลือเกิน
เฮีย ดูตีใน
สองไปชลบุรีเนี่ยไปเปล่า
ไปพี่ไปเลยพี่
สิบสอง
ไปไป
บอลไม่มีค่าตัวมีค่ารถกับเลี้ยงข้าวไปเปล่า
ไปไปหมดอะ
เย้เคใจได้
ไปหา ไปหาใครไปหาโก้เหรอ
ด่ามึงอะ
ไปไปไปหาโก้เพื่อนรักเหรอ
อะไรนะ
ไปหาโก้เพื่อนรักเหรอ
ด่าโก้เพื่อนรักเลยเหรอวะ
โก้อ่ะโก้เพื่อนพี่อ่ะต่อท่ออ่ะ
อ๋อ ตีอ่ะ
ส่งให้ด้วยอ่ะ
อ่า